ทำเบเกอรี่ลงทุนเยอะไหม เมนูไม่ต้องใช้เตาอบมีนะคะ เช่นของรสจะเป็นเต้าหวยกับเปียกปูน เริ่มง่ายๆ ไม่ต้องใช้เตาอบ ไม่ต้องใช้เครื่องตี ทีนี้ถ้าเข้าวงการเบเกอรี่เต็มตัวนะคะ งบน้อยเซตเริ่มต้นรสแนะนำเป็นเตาติ้ง คู่กับเครื่องตีมือถือ เป็นการทำระดับเริ่มต้น หนึ่งหมื่น ค่ะ หมื่นนิดๆ มีเตาติ้ง มีเครื่องตีมือถือสามารถเริ่มได้ ระดับกลาง step กลางนะคะรสขอเป็นเครื่องผสมดีๆหนึ่งตัวกับเตาอบหนึ่งตัว เตาอบถ้าคุณทำเป็นเตาติ้งก็ได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นเตา built-in ที่มันมีหลายฟังก์ชัน มันก็จะจบและครอบคลุมกว่า อันนี้หลักการลงทุนก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น นะคะ ส่วนเซตใหญ่เซตเริ่มต้นวันนี้นะคะรสแนะนำเป็นเครื่องที่สามารถได้ทั้งเค้กได้ทั้งขนมปัง และเตาอบที่มีทั้งไฟบนไฟล่าง และก็พัดลมร้อน การเริ่มต้นเบเกอรี่ตอนนี้ง่าย เพราะว่าเครื่องมันตอบโจทย์ การทำเบเกอรี่ไม่น่ากลัวอีกต่อไป ถ้าคุณมีเครื่อง ถ้าคุณมีสูตร ถ้าคุณมีที่ปรึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการเบเกอรี่ค่ะ